สวัสดีครับอยู่กับช่อง Freestyle by ken นะครับวันนี้ผมจะมาผสมวัวครับให้น้องเขานะครับ ข้างหลังผม เป็นวัวแม่นะครับ ที่เป็นสัดตอนเช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะล้วงดูนะครับ ว่า น้ำเมือกมีอยู่ไหมนะครับ เมือกเป็นสัดมีอยู่ไหมนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์บราหมันผสมนะครับ เป็นพันธุ์บราหมันผสมนะครับ เป็นลูกผสมนะครับ แต่อันนี้ลูกเขานะครับ ลูกเขาโตแล้วนะครับ เป็นบราหมัน ลูกเขาโตนะครับ เป็นบราหมันเหมือนกันนะครับ อันนี้ตัวเมียนะครับ ลูกเขาเป็นตัวเมียนะครับ น้องมีกี่ตัวครับตอนนี้ มี 6 ตัว บวม โอ้ยเหตุเจงยาวนะเก นะครับจะล้วงดูนะครับว่าเขาเป็นสัดอยู่ไหมนะครับ นี่เอา ร้อยอยู่เลย เป็นสัดอยู่มันลูกบวมอยู่ เอาหัวมันลูกบวมโอ้ลูกตัวนี้โกรธขนาด ลูกมันโกรธลูก โอ้โกรธเกินละ โอเคอยู่ สัตว์อยู่ครับ เกงยาวนะเกง แค่ผสมพวกนั้นเนาะ สัตว์อยู่ครับมันลูกบวมอยู่ มองลูกบวมอยู่ เอาอย่างบะมันแดงอ่ะ เอาบะมันแดงมาครับ
เอาว่าแดงเนี่ย
ครับบะมันแดงเนาะ ไอ้เจ้าของ ความจริงพวกพันธุ์อ่ะอัตราการตีมันสูงกว่า แต่ถ้าบอกตีที่มันจะมีสองอย่างคือมดลูกกับ พวกผักแหวนน้ำเชื้อปอกมันจะมีปัญหา มันต้องทำเนี่ยครับค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อย ค่อยๆปล่อยเจ็บมาทำเนี่ย มันจะโกงตัว มันลูกของเนี่ย อันนี้ครับก็ผสมเสร็จแล้วนะครับ วัวแม่ตัวนี้นะครับผสมมา2ครั้งแล้วไม่ติดนะครับเดี๋ยว ในครั้งที่3ครับผมมาผสมให้น้องเขาครั้งแรกนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่า21วันครับจะผ่านรอบไปจะติดไหมครับเดี๋ยวรอดูนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับวัวน้องเขามีเยอะมากเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นพันธุ์ผสมกันนะบาร์มันผสมเหมือนกันนะครับ ตัวนู้นเหมือนกันนะครับ บาร์มัน เป็นวัวเล็กนะครับ ถือว่าน้องเขานี่ ดีมากนะครับคืออายุน้อยเลี้ยงวัวนะครับ อีกหน่อยนี่ น้องเขานี่ มีวัวเยอะแน่นอนครับ จะล้วงดูมดลูกตัวนี้นะครับ ว่ามดลูกเขาปกติไหมครับเดี๋ยวผมจะล้วงดูเพราะว่าผสมมา2ครั้งแล้วใช้พ่อพันธุ์ผสมมา2ครั้งแล้วไม่ติดนะครับเดี๋ยวผมจะล้วงดูนะครับ ว่ามดลูกเขาปกติดีไหมนะครับ เพราะเป็นวัวสาวนะครับไม่เคยผสมนะครับไม่เคย ผ่านการมีลูกนะครับแต่ผสมมาแล้ว2ครั้งนะครับน้องเขาก็ไม่ติดนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะล้วงดูนะครับ
โอ้ยจะมาเนี่ย
มาว่าแต่ ลูกพ่อเนาะ
แม่นะ
แกเป็น เหมือกเนี่ย เคยพ่นมาแล้วครับ
เออ
โอนไปแล้วกัน
พ่นมาแล้วครับ มันเป็นเหมือกหมดแล้วเหมือกออกมาแต่ว่าน่าจะแต่ว่ามาเจ้า ตัวนี้นะครับ
รอของสาวอีกวัน
รอความสาวอีกวันสำหรับนะครับงัวสาวเนาะน้องถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นสาวบ่เคยมีลูกบ่เคยผสม น้องต้องรอรอบแรกต้องผสมด้วย รอบที่2ถึงผสมได้
น้องซื้อเขาโตมาหมดแล้วเขาว่างัวสับ
อ๋อ เดี๋ยวต้องหูครับถ้างัวสาวมดลูกมันจะน้อยแต่บอกว่ามันผสมมาแล้ว แต่งัวสาวแต่น้อง มดลูกน้อย มันโกงตัวนั้นแล้ว ลูกโกงตัวนั้นแล้วลูกเฮ้ย มดลูกตัวนี้แบบเป็นอย่างไร มดลูกถือว่าดี ลูกสาวแต่ ก็ดีอยู่เนาะดีครับถือว่าดีมดลูก
บอกโคตรเนี่ย
บาเท่าไรครับเดี๋ยวนี้มันเท่าไรแต่ว่าดีอยู่เป็นว่าสาวแต่ครับมันลูกมันน้อย มันแบบเคย อันนี้นะครับมันแบบเคยมีลูกสาวแต่นะครับแต่น้อย
หลอกเลยเขาอาย อ๋อ
อย่าถ้าแก มาเจ้าต้องผสมแมลงครับแจแมลงต้องผสมมาเจ้า8 ถึง 12 ชั่วโมงแล้วแต่ต้องสังเกตงัวตัวว่ามันแจเงี้ยว่ามันแจสั้นนะครับถ้ามันแจสั้น
เจนี่คือ
คือแจนั่นคือเบ็ดซัดนะครับเบ็ดซัดให้น้ำเมือกมันไหล มาเจ้าสมมติน้ำเมือกมันไหลมาเจ้าเอาผสมแมลงแต่ถ้าเอามันแมลงเขาต้องผสมมาเจ้าเราก็ตรวจท้องเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ตรวจมดลูกวัวตัวแม่เสร็จแล้วครับก็ปกติดีนะครับเดี๋ยวรอรอบหน้าครับลองผสมเทียมดูครับเพราะว่าพ่อพันธุ์ไม่ติดนะ2 ครั้งครับต้องรอผสมเทียมดู ถ้าผสมเทียมครั้งหน้าครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าผสมเทียมแล้วผ่าน 21 วันไปถ้าเกิดมันไม่มีเป็นสัตว์หรือว่าติดแล้วนะครับเดี๋ยวรอ คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจากลาเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ